พอแล้ว หนักพอแล้วการที่ท่านโดนจดหมายเตือนเป็นครั้งที่สองถือว่าหนักนะคะที่ฉันเคยเป็นพระมาก่อนดิฉันรู้เดี๋ยวท่านจะหากุฏิอยู่ลำบากถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าคณะเนี่ยเดี๋ยวเขาขับท่านออกจากคณะแล้วท่านก็จะอยู่ลำบากหรือแม้โดยที่สุดแล้วถ้าวัดมีมติ ท่านทำผิดซ้ำซากแล้วเขาไม่ให้ท่านอยู่สังกัดวัดท่านก็ต้องไปหา วัดอยู่ใหม่ซึ่งดิฉันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอันนี้ดิฉันพูดตรงๆนะถ้าดิฉันเป็นคนแบบเจ้าเครียดเจ้าแค้นนะถ้าสมมุติว่าดิฉันเป็นคนเจ้าเครียดเจ้าแค้นดิฉันฟ้องไปแล้วฟ้องยังไงก็เข้า ข้อกฎหมายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติดิฉันเป็นคนแบบ เป็นคนแบบว่าเจ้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 าคิดเจ้าแค้นนะฟ้อง เอาหาเรื่องเอาปัจจัยพระเล่นๆทำไมจะทำไม่ได้ทำได้ค่ะ แล้วฟ้องอ่ะดิฉันมั่นใจว่าดิฉันคณะชนะคดีด้วย ดิ้นไม่หลุดนะคะคำว่าอปีจอรอเนี่ยอปีจอรอเนี่ยมันมีฎีกาค่ะถ้าอาจารย์เบียร์ฟ้องก็เข้านะคะ คำว่ากะเลวราชเนี่ยเพราะมันแปลว่าเลว มันแปลว่าเลวทรามชั่วช้า แต่เราไม่ทำไง แต่เราไม่ทำ ดิฉันไม่เคยฟ้องพระเลยนะมีแต่พระฟ้องดิฉัน มีแต่พระฟ้องดิฉัน <laughs> แต่เราอ่ะขนาดเราเป็นฆราวาสแท้ๆนะเราแค่ศีลห้านะเรายังไม่เคยคิดจะไปฟ้องเลยมีโอกาสจะฟ้องได้เรายังไม่ฟ้องเลยเนี่ย เนี่ยครั้งเนี้ยฟ้องได้นะยังไงก็ฟ้องได้ มันเข้าเข้าชัดเจนเลยแหละอปีจรอเนี่ยมันมีฎีกา มันมีคำพิพากษาที่เป็นฎีกาค่ะ ดิ้นไม่หลุดยังไงก็ดิ้นไม่หลุดหรอก และยิ่งท่านพูดเรื่องเพศสภาพดิฉันอีกเนี่ย บริบทของสิ่งที่ท่านพูดมันคือการด้อยค่าชัดเจนเลย แต่ดิฉันยังไม่ทำเลยเพราะว่าลึกๆดิฉันนับถือท่านอยู่ไงดิฉันก็เลยไม่ทำก็เลยเป็นเรื่องที่อาจารย์จตุรงค์ไปทำแทนซะ <laughs> แต่ดิฉันไม่เอาถึงขั้นนั้นนะทุกคนดิฉันไม่เอาถึงขั้นนั้นหรอก ขณะดิฉันจะเรียกท่านว่าไออีมึงกูดิฉันยังเรียกไม่ลงเลยดิฉันไม่ทำหรอก ท่านไม่ได้อยู่ในวิสัยที่ดิฉันจะทำแบบนั้นกับท่านนะ ดิฉันยังยำเกรงผ้าเหลืองอยู่ดิฉันยังมีความศรัทธาใน ใน ความรู้และวัดปฏิบัติของท่านอยู่ นะ <laughs> ขนาดที่ขนาดยำเกรงแล้วนะที่พูดวันนี้ก็มีบางช่วงก็กลับมาแบบมาดูย้อนหลังก็โอ้โอ้อันนี้พูดเราก็พูดแรงเหมือนกัน อืมเราก็พูดแล้วก็รู้ตัวเหมือนกันนะเราก็พูดแรง อยู่เหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละค่ะให้มันจบไป ให้มันจบไป ให้มันเลิกให้มันเลิกแล้วต่อกันนะคะอย่ามีวิวาทะกันสืบไปเบื้องหน้าเลย อย่าให้มันมีวิวาทะกันมันไม่งามอ่ะทุกคนมันไม่งามนะ มันไม่งามมันไม่งามในการที่ พระมาด่าฆราวาสแล้วฆราวาสก็ไปด่าพระ ลึกๆนะอันนี้พูดจากหัวใจนะยกเว้นว่าเป็นเคสที่พระรูปนั้นคือเหี้ยซะเหลือเกินน่ะค่อยว่ากันแบบว่าแบบ แบบทำผิดโจ่งแจ้งอย่างเงี้ยเออเสพเมถุนเอ่ยลักเงินวัดหรือทำอะไรที่มันเป็นความผิดร้ายแรงที่เรามองว่าเนี่ยไม่ใช่พระแล้วเออจะตำหนิอย่างรุนแรงจะว่าด่าทออะไรค่อยว่ากันแต่อย่างเคสท่านอุเทนมันไม่ใช่มันเป็นเทสมันเป็นเรื่องแค่เราเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของข้ออรรถข้อธรรมแต่ถ้าพูดเรื่องวัดปฏิบัติอะไรนะถ้าไม่พูดเรื่องวจีกรรมอ่ะนะพูดถึงกว้างๆอ่ะท่านอุเทนท่านไม่ใช่พระแบบนั้นไง มันมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องไม่งามนะทุกคนจริงๆดิฉันไม่ได้ชอบนะทุกคนอย่ามาคิดว่า ดิฉันชอบดิฉันได้ทีแล้วดิฉันมานั่งด่าพระแล้วดิฉันชอบดิฉันไม่ชอบนะ ดิฉันไม่ชอบดิฉันไม่ได้รู้สึกว่ามันคือมันคือสิ่งที่น่าชื่นชมและก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่า ทุกวันนี้คนก็อคติกับพระเยอะพอแล้ว ดิฉันไม่อยากสร้าง ค่านิยมให้เห็นว่าเออการที่ คนหัวดำกับคนหัวโล้นมาด่าทอกันมันเป็นเรื่องปกติในสังคมพุทธอะ ไม่อยากให้มันเป็นภาพแบบนี้ ไม่งั้นต่อไปก็ ความยำเกรงมันไม่มีแล้วนะทุกคน มันจะไม่มีความยำเกรงต่อกันนะ นะมันจะหายไปนะ ฉะนั้นพระท่านก็ต้องทำหน้าที่ของท่านให้ดีนะคะท่านต้องสำรวมระวังให้ดีโดยเฉพาะยุคนี้มันเป็นยุคที่มีโซเชียลมันไม่ได้ยุคแบบมันไม่ได้เหมือนยุคแบบคนเข้าไปวัดแล้วฟังท่านเทศน์พนมมือแล้วไม่กล้าแย้งไม่กล้าเถียงท่านมันมันไม่ใช่ค่ะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วยุคนี้โซเชียลคนมันเท่ากัน โซเชียลคนมันเท่ากันและประเด็นบางอย่างสังคมเขา sensitive ท่านต้องระมัดระวังเช่นการด้อยค่าการดูถูกการด้อยค่ากันเนี่ยต่อให้ท่านห่มเหลืองเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ให้อภัยท่านนะคะหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้มองว่าเออพระพูดไม่เป็นไรเขาไม่ได้ยกเว้นท่าน เขาไม่ได้ยกเว้นท่านโซเชียลมันเป็นพื้นที่ที่ คนเท่ากัน คนเท่ากันเท่ากันคืออะไรจะด่าใครด่าพ่อล่อล้อแม่กันมันก็ด่ากันได้ฉะนั้นก็ยิ่งเป็นพระท่านยิ่งต้องระวังเลยว่าท่านจะท่านต้องไม่สร้างวิวาทะในโซเชียลอ่ะ ท่านต้องไม่เป็นคนจุดวิวาทะในโซเชียล เพราะว่าถ้าท่านสร้างวิวาทะในโซเชียลด้วยการแบบต่อล้อต่อเถียงกับฆราวาสอ่ะ ยังไงท่านก็พังพังคนมองคนไม่มองพระดีหรอกค่ะ คนไม่มองพระดีหรอกเพราะ ยังไงคนเขาก็ต้องมองว่า พระศีลเยอะกว่าก็ควรต้องมีความ ระมัดระวัง ก็ควรต้องมีความระมัดระวังในการใช้คำพูดคำจามากกว่าฆราวาสหรืออย่างหรืออย่างแบบคนแบบที่เขามองแบบเข่งเข่งที่สุดเขามองว่าพระมาต่อล้อต่อเถียงกับฆราวาสไม่เหมาะ มาเถียงกับฆราวาสเป็นนักบวชมาเถียงกันเหมือนเหมือนกับฆราวาส เถียงกันมันไม่เหมาะเขาก็มองอย่างนี้อยู่แล้วฉะนั้นท่าน ท่าน ท่านอย่าทำ นี่ฝากถึงพระรูปอื่นๆนะนะคะอันนี้พูดพูด พูดไว้ว่าท่านต้องเข้าใจสังคมในยุคนี้ด้วยถ้าท่านจะอยากปลูกศรัทธายังอยากอยู่ในฐานะเป็นที่ศรัทธาเป็นที่ประสาทะเลื่อมใสของชาวบ้านท่านต้องเน้นในการให้สติปัญญา ผู้คนแล้วก็ ระมัดระวัง การใช้คำพูดวาจาที่มันจะเป็นการเหยียดด้อยค่า มันขนาดที่ฉันเรื่องรู้สึกเลยนะเป็นพระแบบเป็นพระเรียกฆราวาสที่เขาเป็นสุจริตชนน่ะสมมติว่าเป็นพระไปเรียกจิกหัวเขาว่าไอ้ไอ้ไอ้เอยบักเอยอีเอยเนี่ยดิฉันก็ถ้าไม่ใช่เป็นครูบาอาจารย์ที่นับถือแต่ครูบาอาจารย์ดิฉันก็ไม่มีเรียกจิกหัวแบบนี้นะดิฉันก็ไม่ศรัทธานะดิฉันไม่ดิฉันรู้สึกว่ามันคือการไม่ให้เกียรติ มันไม่ให้เกียรติ ยกเว้นว่าเออเราศรัทธาท่าน และท่านแบบว่าอาวุโสมากจริงๆอ่ะ แล้วเราไม่ถือท่านที่ท่านจะเรียกเราเนี่ยโอเคอีกเรื่องนึงแต่ถ้าแบบว่าไม่ได้ศรัทธากันไม่ได้มีความ เอ่อรู้จักมักคุ้นกันแล้วมาเรียกแบบเป็นพระถือว่าตัวเองมีมีศีลเยอะกว่าแล้วมาเรียกชาวบ้านว่าไอ้อีมึงกูอย่างเงี้ยดิฉันน่ะดิฉันไม่ศรัทธานะ <laughs> ดิฉันไม่ศรัทธานะดิฉันรู้สึกว่าพระต้องมี ต้องมีวจีไพเราะสิโยมอย่างงี้โยมคุณอย่างเงี้ยมันคือการให้เกียรติกันใช่ไหมเวลาเราคุยกับพระแล้วแบบพระเรียกเราว่าคุณอย่างเงี้ย คุณเธอโยมอะไรก็ว่าไปเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออพระท่าน ท่านท่านน่านับถืออ่ะ แต่ถ้าเรียกแบบจิกหัวจิกกบาลอย่างเงี้ยใครไปนับถือดิฉันก็ไม่อยากนับถือใช่ไหมอ่ะทุกคนว่าไหมล่ะ เอออืม ใช่ไหม ใช่ มันก็ต้องแล้วแต่คนด้วยว่าเออมันก็ต้องแล้วแต่คนด้วยว่า ว่าใคร เออไม่ฟ้อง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 ค่ะไม่ฟ้องไม่ฟ้องพูดไปแล้วพูดก็คือไม่ฟ้อง ทำไม่ลงถ้าเคสท่านอุเทนนะนะคะทำไม่ลง แต่ถ้าเป็นพระรูปอื่นไม่รับประกันนะคะแต่ถ้าเป็นท่านอุเทนนะทำท่านไม่ลง ท่านไม่ลงรู้สึกว่าท่านก็มีความเครียดพอทนอยู่แล้ว <laughs> เครียดพอทนอยู่แล้วค่ะ ให้ให้อยากให้ท่านเอาเวลาที่เอาเวลาที่ท่านจะต้องไปขึ้นศาลหรือจะต้องมาแบบสู้คดีกับชาวบ้านน่ะไปสอนธรรมะดีกว่าที่ดิฉันได้บุญนะ การที่ดิฉันไม่ฟ้องท่านหรือไม่เอาเรื่องท่านในทางกฎหมายอาญาอะไรอ่ะ ท่านก็จะได้มีเวลาในการไปสอนธรรมถือว่าเราให้เอาเวลานั้นน่ะให้ท่านได้มีเวลาไป ไปเทศไปสอนไปนั่งกรรมฐานอะไรก็เรื่องของท่านเถอะถือว่าเป็นบุญของเราแล้วกัน <laughs> ถือว่าเป็นบุญของเราแล้วกันอืม ใช่ไหม อืมไม่น่าเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ <laughs> เป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องเป็นราวแต่ย้ำนะทุกคนว่ามันเป็นภาพไม่งามนะ มันเป็นภาพไม่งามนะที่แบบ พระกับฆราวาสมาแบบต่อรอดต่อเถียงกันนะถ้าไม่จำเป็นอย่าให้มันเกิดเลย อย่าให้มันเกิดเลย อย่าให้มันเกิด <laughs> ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะเออ จับมือกันเผยเผยแผ่ธรรมะเถอะจับมือกันใครมีแนวทางของใครก็ ก็ใครถนัดแบบไหนอย่างอาจารย์เบียร์พูดอ่ะ ถ้าไม่อคตินะถ้าไม่อคตินะถ้าฟังที่อาจารย์เบียร์แกพูดที่แกบอกว่าเออแกก็แยกแยะอยู่เวลาแกคุยธรรมะแกก็คุยสไตล์ สไตล์แบบคนสมัยใหม่อะเข้าใจไหมคนคนพูดโซเชียลก็เหมือนดิฉันแหละบางทีดิฉันก็แบบ feeling แบบแกล้งวีนบ้างอะไรบ้างพูดนู่นนี่นั่นไปแล้วเราก็พูดธรรมะไปด้วยอะไรให้แง่คิดคนไปด้วยแล้วคนก็ ก็จำภาพว่าเนี่ยก็แพรรี่มันก็อย่างนี้แหละมันก็ปากจัดนะแต่ถึงเวลามันให้แง่คิดมันก็ให้แง่คิดนะมันปากจัดก็จริงนะแต่มันก็ไม่ได้ชวนใครไปทำอะไรที่เป็นเรื่อง หลอกลวงต้มตุ๋นโกหกมดเท็จงมงายมันก็ไม่ได้ทำนะ อะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหมเข้าใจไหมเออถ้าถ้ามองเห็นในแง่ในแง่ดีของระหว่างกันอย่างเงี้ย ดิฉันว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เลยไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เลย อืมไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เลย แต่ถ้าอันไหนที่มันไม่มันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆมันอธิบายมันอธิบายผิดมันอธิบายผิด มันอธิบายไม่ถูกต้องมันอธิบายแบบผิดเพี้ยน เช่นผิดเพี้ยนในแง่ธรรมโอ้ยจะออกมาโต้จะออกมาอะไรดิฉันไม่แก้ต่างให้เลยเอาเต็มที่เลยค่ะ เอาเต็มที่เลยอธิบายธรรมะผิดอย่างเงี้ยหัวข้ออันนี้มันเป็นแบบนี้นะ ในพระสูตรท่านอธิบายแบบนี้นะ แต่สมมติว่าเป็นดิฉันหรืออาจารย์เบียร์ไปพูดอีกแบบนึงอธิบายอีกแบบนึงไม่ตรง ไม่ตรงพูดไม่ตรงเดี๋ยวคนเข้าใจผิดจะต้องออกมาแก้อันเนี้ยพูดไปเลยดิฉันแบบดิฉันดิฉันจะไม่ต่อว่าเลยพูดไปเลย พูดไปเลยค่ะดิฉันจะฟัง ดิฉันจะฟังดิฉันจะดิฉันจะน้อมรับดิฉันจะฟังว่าเนี่ยพูดผิดแพรรี่พูดผิดอาจารย์เบียร์พูดผิดสอนผิดแบบนี้เข้าใจผิด เดี๋ยวคนอื่นฟังแล้วไปทำตามไปเข้าใจตามแล้วมันผิดแก้สมัยแบบนี้ เออเหมือนที่อาจารย์สมบูรณ์ท่านเคยทำอ่ะ ที่อาจารย์เบียร์เข้าใจเรื่องการ เรื่องการจุติการเคลื่อนผิดอะไรอย่างเงี้ยท่านก็อธิบายในมุมของท่านไปอะไรไปหรืออีกหลายๆเรื่องที่อาจารย์เบียร์บางทีท่าน พูดในไลฟ์สดนะบางทีมันก็พูดไปตามสัญญาความจำที่อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างอะไรบ้างซึ่งดิฉันก็เป็น จำชื่อคนผิดบ้างจำหัวข้อจำหัวข้อที่มาของหลักธรรมผิดไปบ้างอะไรไปบ้างหรือไม่ตรงเป๊ะๆบ้างมันมีหมดนะคะมันเป็นเรื่องของสัญญาและมันเป็นเรื่องของสัญญาความทรงจำซึ่งทุกคนมีสิทธิ์ผิดได้คลาดเคลื่อนได้แต่ถ้าผิดแล้วมีคนตักเตือนบอกกล่าวคนที่เขาทรงจำได้แม่นกว่าแม่นยำกว่าเขาตักเตือนเขาบอกกล่าวก็เราก็ต้องฟัง อันนี้ไม่มีปัญหาเลยถ้าไม่ใช่เป็นการมามุ่งโจมตีกันที่เรื่องส่วนตัวนะคะพูดไปเถอะใครจะว่าไงก็ว่าไปเถอะ ไม่มีไม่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 มีปัญหา แต่ถ้าเมื่อไหร่มามุ่งพูดถึงเรื่องส่วนเฉพาะเจาะจงเรื่องส่วนตัวพูดเรื่องเพศสภาพที่มันไม่ใช่เรื่องที่มันไม่ใช่ปัญหาที่ใครควรจะต้องมาตำหนิติติงใครอย่างเงี้ย ก็ มันก็จะมันก็จะปัญหามันก็จะเกิดละถ้าสมมติมุ่งมาพูดเรื่องส่วนตัว พูดเรื่องรสนิยมทางเพศอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่ได้ละ อันนี้ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละอันนี้ดิฉันถือว่ามันเป็นการ มันเป็นการละเมิดสิทธิ มันไม่ใช่เรื่องของการวิจารณ์ในความเห็นละมันไม่ได้ <laughs> เอออ่ะทุกคนจ๋าสวัสดี สองพัน ดิฉันเห็นเมื่อกี้ดิฉันกลับมาดิฉันเห็นอาจารย์เบียร์นั่งวีนลูกน้องอะไรไม่รู้ตะกร้าอะไรไม่รู้กูจะจ้างมึงมาทำไมล่ะกูจ้างมึงกูต้องมาเอาตะกร้าลงเองเอง
เออ
เนี่ยอาจารย์เบียร์ ไม่รู้นะเมื่อกี้เห็นอาจารย์เบียร์แบบแบบ กูจ้างมึงมาแล้วกูต้องมาเอาตะกร้าลง กูจะจ้างพวกมึงมาทำไมล่ะ เสียหายหมด ทำงานไม่เป็นมืออาชีพเลย รู้ว่าจะต้องมาไลฟ์สดเนี่ยแล้วมาขายของมันต้องพร้อมสิ หลังบ้านเนี่ยกดตะกร้าเลย <laughs> ด่าฉ่ำมากเมื่อกี้นี่แต่ว่าได้มานี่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 ฉันได้มาแล้วอาจารย์เบียร์ให้กับกระโถนในกระโถนไม่แล้วไม่ได้เอามาอยู่ในรถ
กระโถนอยู่บนรถกระโถนอยู่บนรถ
นี่อันนี้มะม่วงน่ากินเดี๋ยวจะกินมะม่วง อาจารย์เบียร์ให้แต่ของที่แกขายแต่ละอย่างมีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยนะ
พี่แพรรี่
เปรี้ยวปาก
อันนี้คือโฟมล้างหน้าปะโฟมไม่ได้เอามาขอยืมก่อน
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี่ cleansing foam ไอหลอดขาวๆไง ยาวๆ ทุกคนอ่ะมาสั่งปลาอินทรีก่อนสั่งปลาอินทรีก่อนใช่ใช่
ขอยืมนะ
สั่งปลาอินทรีก่อนค่ะกดตะกร้าเลยปลาได้รับแล้วขอบคุณยายนาค่ะขอคนละหนึ่งบ้านนะวันนี้เอาปลาไปให้เอาเอาปลาไปให้ พี่หนุ่มกรรชัยด้วยแม่ ช่วยอุดหนุนหน่อยเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเสียภาษีเกือบสามแสนนะสองแสนกว่าบาท ภาษีกลางปี วันนี้ก็คุยกับอาจารย์เบียร์เหมือนกันอาจารย์เบียร์ก็พูดว่าทำไมไม่จดบริษัทเดี๋ยวดิฉันอาจจะจดและปีหน้าเดี๋ยวขอให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเพราะว่าจดบริษัทมันต้องมีที่ตั้งบริษัทมีนู่นมีนี่ เดี๋ยวปีหน้าจะทำนะคะทุกคนจ๋า ช่วยอุดหนุนสินค้าหน่อยนะคะเนี่ยจริงๆเมื่อกี้จะนอนแล้วนะ แฟนดันบอกว่า แต่ถ้าพี่ขายอ่ะพี่ก็จะได้เยอะนะวันเนี้ย โอ้ย ก็ขออนุญาตขายปลาสักแป๊บหนึ่งนะคะหาค่าน้ำมันไปบุรีรัมย์ก่อนพรุ่งนี้จะไปส่งแฟนค่ะ ยังไม่มีค่าน้ำมันเลยนะคะถ้าใครเอ็นดูดิ